สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ๆท่านนะครับ EP เช้าวันนี้ครับเรามาอัปเดตกันต่อนะครับกับรายการนะครับพระปิดตายกช่อฟ้าครับหนุนดวงครับวันนี้โอ้โหนะวันนี้คัดน้องคัดเด็ดๆมาให้พี่เลยนะฮะ รีบบอกเลยว่าวันนี้นะเป็นหนึ่ง EP นะที่สุดๆเลยนะครับ เดี๋ยวมาเริ่มจากรายการแรกแล้วกันนะครับรายการแรกมาเป็น masterpiece เลยฮะ masterpiece ครับองค์นี้เลยนี่ครับนี่ป้ายรวยเงินแท้ครับ ตรงนี้เงินกำลังแท้เงินกำลังแพงครับตอนนี้เงิน ตกอยู่โลละเป็นแสนแล้วนะพี่นะ นี่ฮะแค่เงินคู่ป้ายรวยเงินทองคู่ครับนี่ฮะ โอ้โหเลขคนเบอร์87หลังปืนไขว้ครับแล้วรายการนี้แบ่งปันให้พี่นะครับที่300บาทนะครับรายการที่1ต่อมารายการที่2ด้านหลังนะครับเป็นหลังหนุมานเลขคนเบอร์133นะครับเป็นรายการเดียวกันพี่นะป้ายรวยเนี่ยทั้งสองฝั่งครับเป็นเงินแท้ครับและกำไรเงินแท้แข้งเงินแท้ครับ300บาทเหมือนกันครับรายการนี้เป็นรายการที่2ครับนะถือว่าสวยมากนะครับและก็อีกหนึ่งรายการครับไม่ค่อยจะเห็นกันกับรายการเนื้อขาวเกสรพุทธคุณนะครับด้านหน้าเป็นองค์สีฟ้านะครับเป็นเงินแท้เต็มหมดพี่นะป้ายรวยเงินแท้แข้งเงินแท้กำไรเงินแท้ครับด้านหลังปืนไขว้เลขคนเบอร์หมายเลข62รวมกันได้8เลขรวยครับรายการนี้ก็300บาทนะครับรายการที่3ต่อมารายการที่4ครับเลขคนเบอร์133ด้านหลังเป็นหนุมานครับองค์ฟ้าครับนี่ฮะ รายการนี้รายการที่4ก็300บาทนะครับสวยมากนะครับสวยจริงๆครับนี่ฮะไม่ค่อยได้เห็นกันนะพี่นะองค์ฟ้านะครับเมื่อวานปิดไปคู่หนึ่งนะครับ ต่อมาครับพี่ชายนะครับเราเริ่มจากรายการกำไลทองคำและตะกรุดทองคำกันดีกว่านะครับนะวันนี้มีมา3องค์ครับสุดท้ายครับ นะฮะรายการนี้เลขโค้ดเบอร์128ด้านหลังเป็นหนุมานครับรายการนี้เป็นเนื้อมหาเทพสายลุ้งลายน้ำตาลองค์ดำกำไลทองคำลายไทยนะครับ และก็ตะกรุดทองคำ1ดอกและก็ตะกรุดทองทิพย์ล้อม8ดอกครับรายการนี้เปิดเป็นปันเหมือนเดิมครับ900บาทพร้อมเลี่ยมให้ฟรีครับ900บาทพร้อมเลี่ยมให้ฟรีเลขโค้ดเบอร์128ครับ พร้อมเลี่ยมให้ฟรีนะครับ900บาทพร้อมเลี่ยมให้ฟรีนะครับนะนี่ฮะนะครับนะหรือจะต่อรองมาต่อรองกันได้นะครับเดี๋ยวผมให้นะครับต่อมาครับพี่ชายนะครับรายการถัดไปเป็นรายการที่6ครับรายการที่6นั้นหลังเป็นหนุมานเลขโค้ดเบอร์หมายเลข57ต่อโค้ดโคตรเทพครับกับรายการนี้ครับเป็นรายการที่6นะครับเป็นรายการนี้เป็นอันดับ1ของรุ่นนี้เลยนะครับเพราะเป็นรายการมหาเทพสายลุ้งนะฮะองค์ดำกำไลทองคำลายไทยคู่ครับตะกรุดทองคำ1ดอกและตะกร้าล้อมนะครับแล้วก็ฝังพลอยสะดือนะครับเลขค้นเบอร์57ครับรายการนี้900บาทพร้อมเลี่ยมครับรายการ900บาทพร้อมเลี่ยมรายการตะกรุดทองคำ1เดียวในลังครับ นี่ฮะเอาไปพี่ชาย900บาทพร้อมเลี่ยมเก็บให้เลยนะครับต่อมาครับพี่ชายรายการนะฮะเลขค้นเบอร์11ตะกรุดทองคำอีก1รายการครับหมดแล้วนะมีแค่3องค์นี้เท่านั้นนะพี่นะกับรายการนี้ครับรายการนี้เป็นเนื้อมหาเทพสายลุ้งองค์ดำกำไลทองคำลายไทยครับ แล้วก็ตะกรุดทองคำและตะกรุดทองทิพย์ล้อมอีก8ดอกครับเลขค้นเบอร์11เลขเบิ้ลครับสวยๆเอาไปเลยพี่หลังปืนไขว้ครับเหลือองค์เดียวแล้วนะครับ900บาทเลี่ยมเก็บผิวให้ฟรีครับ900บาทเลี่ยมเก็บผิวให้ฟรีพี่รายการที่7 ต่อมารายการที่ 8 กันบ้างครับหลับรายการนี้ก็สวยครับเลขโค้ดเบอร์ 19 รายการนี้ไม่ใช่ตะกรุดทองคำนะครับรายการนี้เป็นเพียงแค่รายการ masterpiece ครับองค์แดงฝังณ2ตัวครับ ฝังโค้ด2องค์ครับกำไลทองทิพย์คู่แข้งทองทิพย์คู่ตะกรุดทองทิพย์ล้อม8ดอกฝังเพชร ตรงกลางครับนี่ฮะเลขโค้ดเบอร์ 19 ครับรายการที่8รายการนี้แบ่งปัน350องค์นี้แบ่งปัน350 บาทพี่ถือว่าเป็นรายการพรีเมียมเลยนะครับ ต่อมาครับรายการที่9ครับกับรายการที่10เป็นรายการเดียวกันครับแต่แค่คนละพิมพ์ครับนะแต่แค่คนละพิมพ์พี่กับรายการ masterpiece เงินฮะ masterpiece เงินครับนะล้อมเงิน6ดอกกำไลเงินแค่เงินครับรายการนี้เป็นรายการที่9เลขโค้ดเบอร์2129เลขโค้ดเบอร์129พี่องค์เดียว400 บาทนะครับรายการที่9ต่อมารายการที่10หลังเป็นหนุมานเลขโค้ดเบอร์80นะเอาไปพี่ชาย400 บาทนะครับจับคู่ได้700พี่จับคู่ให้700พี่ลดไป100 บาทนะครับรายการที่9กับ10ต่อมาครับรายการที่11กับ12ครับนะ11กับ12ก็สวยไม่แพ้กันกับรายการนี้ครับนะเนื้อ masterpiece เหมือนกันครับนะ masterpiece เงินแท้ครับองค์แดงกำไลเงินคู่แข้งเงินคู่กระกุดเงินแท้6ดอกฝังพลอยนะตรงสะดือครับรายการนี้เป็นรายการที่11เลขโค้ดเบอร์28รายการที่12เลขโค้ดเบอร์123เลขเรียงครับรายการนี้แบ่งปันองค์ละ400 บาทเหมือนเดิมครับรายการที่11กับ12ครับรายการนี้แบ่งปันให้ครับรายการที่11กับ12แบ่งปันให้องค์ละ400 บาทจับคู่700 บาทเหมือนเดิมครับ ต่อมาครับพี่ชายนะครับรายการถัดไปครับเป็นรายการที่13ครับรายการที่13ไม่มีคู่นะพี่นะเหลืออยู่องค์เดียวพี่องค์นี้นะครับเลขโค้ดเบอร์หมายเลข8เลขรวยครับรายการนี้เป็นรายการปฐมฤกษ์ รายการนี้เป็นรายการปฐมฤกษ์ครับหายากครับนะหายากๆเลยรายการปฐมฤกษ์เพราะเป็นรายการ masterpiece เงินแท้ครับองค์เขียวกำไลเงินคู่ครับกระกุดเงินคู่ฝังโครสครับนี่ฮะรายการนี้เลข8เลขรวยพี่เอาไป400 บาท400 บาทเหมือนกันพี่นะเอาไปจับคู่กันได้นะเดี๋ยวผมลดให้นะครับต่อมาครับพี่ชายนี่ฮะรายการนี้ครับนะมีองค์เดียวเหมือนกันครับนะจับคู่ได้นะจับคู่ได้พี่นะเอาไปพี่ชายรายการนี้ masterpiece เงินแท้ครับเลขโค้ดเบอร์103องค์เขียวเหนียวซับครับรายการนี้แค่เงินนะกำไรเงินนะครับนะตะกรุดเงินล้อมครับรายการนี้เป็นรายการที่14ฮะเอาไปพี่ชาย400 บาทจับคู่ได้เลย700พอพี่นะครับ masterpiece นะฮะต่อมาครับพี่ชายครับรายการ2รายการสุดท้ายครับรายการที่15กับรายการที่16ครับ15กับ16สวยๆไม่แพ้กันครับกับรายการนี้ครับเป็นเนื้อ masterpiece เงินแท้เหมือนกันครับองค์ดำกำไลเงินคู่แข้งเงินคู่กำหลุดเงินคู่นะครับตะกรุดล้อมเงินแท้นะและก็ฝังสะดือครับฝังโค้ดที่สะดือครับรายการนี้องค์ละ400 บาทเหมือนกันพี่องค์ละ400 บาทเหมือนกันพี่รายการนี้รายการที่15เลขโค้ดเบอร์42รายการที่16เลขโค้ดเบอร์109ตอกปฐมฤกษ์ครับตอกปฐมฤกษ์คือเนื้อที่สิ้นสุดแล้วพี่เนื้อที่อันดับสุดๆละนะครับนะจับคู่ไปพี่คู่ละ700 บาทนะครับองค์เดียว400พี่นะครับสำหรับรายการที่15กับ16ครับตอนนี้แค่มีแบ่งปันให้พี่นะตอนเช้าคร่าวๆนะครับนะเอาไปพี่ชาย16รายการชอบถูกใจรายการไหนเลือกกันเข้ามาได้เลยสำหรับนี้กราบขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านติดตามด้วยแล้วกันนะครับขอบพระคุณมากๆครับ